Celebration with Queen M ใบนี้นะคะ เป็นหมวกทรง Newsboy นะคะ เป็นทรงซึ่งเป็นหมวกที่เท่มากอ่ะ เป็นหมวกทรงที่พี่หญิงชอบมาก ทรง Newsboy เนี่ยเท่มาก เท่จริงๆนะคะ แล้วก็ปักอักษรเป็น M เห็นไหมคะ อักษร M สีฟูเชีย สวยมาก เรียบหรูดูดีมีชาติตระกูลมากนะคะ พี่หญิงตั้งใจทำตั้งใจที่จะสร้างสรรค์ Celebration with Queen M ขึ้นมา เพื่อให้ทุกคนที่ชื่นชอบคุณแม่ รักคุณแม่เป็นลูกสาวคุณแม่ ไม่ว่าจะเพศไหน วัยไหนนะคะ สามารถที่จะใส่ได้นะคะ ทุกคนสามารถที่จะใส่ได้ ใครที่เป็น M lover เหมือนพี่หญิงบอกได้คำเดียวว่าห้ามพลาด ห้ามพลาดนะคะ ก็พี่หญิงก็ตั้งใจที่จะทำหมวกรุ่นนี้ขึ้นมาเพื่อที่เป็นการร่วมเฉลิมฉลองกับคุณแม่ ไอดอลแรงบันดาลใจของพี่หญิงที่เป็นเหมือนไอดอลให้พี่หญิงเดินตามในหลาย ๆ เรื่องนะคะโดย